สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ เวลาเรามองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย เราจะเห็นดวงดาว พระจันทร์ และดวงอาทิตย์ แต่จักรวาลที่กว้างใหญ่นี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย หลุมดำ หรือแม้แต่สถานีอวกาศ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวกับอวกาศ เพื่อให้ทุกคนสามารถพูดถึงเรื่องราวของจักรวาลเป็นภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่ว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ
太阳系，
ระบบสุริยะ
太阳，
ดวงอาทิตย์
行星，
ดาวเคราะห์
水星，
ดาวพุธ
金星，
ดาวศุกร์
地球，
โลก
火星，
ดาวอังคาร
木星，
ดาวพฤหัสบดี
土星，
ดาวเสาร์
天王星，
ดาวยูเรนัส
海王星，
ดาวเนปจูน
冥王星，
ดาวพลูโต
月球，
ดวงจันทร์
彗星，
ดาวหาง
小行星，
ดาวเคราะห์น้อย
流星，
ดาวตก
流星雨，
ฝนดาวตก
恒星，
ดาวฤกษ์
黑洞，
หลุมดำ
银河系，
ทางช้างเผือก
星云，
เนบิวลา
宇宙，
จักรวาล
日食，
สุริยุปราคา
月食，
จันทรุปราคา
公转，
การโคจรรอบ
自转，
การหมุนรอบตัวเอง
引力，
แรงโน้มถ่วง
宇航员，
นักบินอวกาศ
航天器，
ยานอวกาศ
太空站，
สถานีอวกาศ
火箭，
จรวด
探测器。
ยานสำรวจ
发射。
การปล่อยจรวด
太阳风。
ลมสุริยะ
宇宙射线。
รังสีคอสมิก
生命宜居区。
เขตเอื้อชีวิต
น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ต่อมาเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ
太阳是太阳系中最大的恒星。
ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
地球绕着太阳公转，同时也在自转。
โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์พร้อมกับหมุนรอบตัวเอง
月球是地球唯一的天然卫星。
ดวงจันทร์เป็นดาวบริวารธรรมชาติเพียงดวงเดียวของโลก
火星可能曾经有生命存在。
ดาวอังคารอาจเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่
木星是太阳系中最大的行星。
ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
科学家正在研究黑洞的形成过程。
นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษากระบวนการเกิดหลุมดำ
日食发生时，月球挡住了太阳的光线。
เมื่อเกิดสุริยุปราคาดวงจันทร์จะบดบังแสงจากดวงอาทิตย์
我们可以用望远镜观察流星雨。
เราสามารถใช้กล้องโทรทัศน์สังเกตฝนดาวตกได้
宇航员乘坐火箭前往太空站。
นักบินอวกาศเดินทางไปยังสถานีอวกาศโดยจรวด
探索宇宙是人类的梦想。
การสำรวจอวกาศเป็นความฝันของมนุษยชาติ
科学家发现了一颗新的系外行星。
นักวิทยาศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่
太阳风会影响地球的磁场。
ลมสุริยะสามารถส่งผลต่อสนามแม่เหล็กของโลก
宇宙射线对航天器可能有害。
รังสีคอสมิกอาจเป็นอันตรายต่อยานอวกาศ
海王星的气候非常恶劣。
สภาพอากาศของดาวเนปจูนนั้นรุนแรงมาก
太空探测器已经到达冥王星。
ยานสำรวจอวกาศเดินทางถึงดาวพลูโตแล้ว
科学家们正在寻找生命宜居区。
นักวิทยาศาสตร์กำลังค้นหาเขตเอื้อชีวิต
火箭发射成功了。
การปล่อยจรวดสำเร็จแล้ว
航天员成功在月球表面着陆。
นักบินอวกาศลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์สำเร็จ
银河系中可能存在数十亿颗行星。
ทางช้างเผือกอาจมีดาวเคราะห์อยู่นับหมื่นล้านดวง
太空旅行将成为未来的新趋势。
การท่องเที่ยวในอวกาศจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ในอนาคต
เป็นยังไงกันบ้างคะ คำศัพท์เกี่ยวกับอวกาศในภาษาจีนที่เราเรียนกันในวันนี้ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ จักรวาลเต็มไปด้วยความลึกลับและเรื่องราวที่น่าค้นหา ถ้าเราสามารถพูดและเข้าใจคำศัพท์เหล่านี้ในภาษาจีนได้ ก็จะช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลที่กว้างขึ้น และสามารถพูดคุยกับคนที่สนใจเรื่องอวกาศได้ทั่วโลกเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ